สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาขยายพันธุ์ต้นไม้ จะเลือกต้นที่มันยังอ่อนอยู่ ตัวแก่ๆก็ตัดทิ้ง แล้วก็ตัดรากมัน คือปรุงแต่งใหม่ค่ะ จะเพิ่มเป็นสี่กระถาง จากสามกระถางเป็นสี่กระถาง ไม่เคยซื้อนะคะ ซื้อครั้งเดียว นอกนั้นก็ขยายพันธุ์เอง ทุกปีเราจะมาตัดรากมันออก แล้วก็แยกพันธุ์ แยกต้นออก ต้นเก่าเราก็ตัดทิ้ง มันจะสวยค่ะ ทำทุกปีเหมือนเปลี่ยนดินด้วย ตัดรากด้วย ตัดต้นเก่าออกด้วย มันจะเกิดดีค่ะ อันนี้จะแยกเป็นสี่กระถาง อากาศข้างนอกก็ใบไม้เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ อากาศก็เริ่มหนาว เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ จะถอดออกหมดเลย เปลี่ยนดินใหม่ก่อน รากมันจะยาวมาก แล้วมันก็จะเริ่มตาย เราก็จะมาลอกใหม่ ให้มันเป็นต้นใหม่ ตัดรากออกให้หมด เปลี่ยนดินค่ะ ดูดิ มันออกเยอะเกิน มันแน่น มันแน่นกระถาง เพราะเราจะใส่กระถางตัวนู้น มันจะแตกเร็วมาก เวลาเราทำอย่างนี้นะคะ จะทำทุกปีนะคะ ปีละครั้ง มันเกิดขึ้นมาใหม่เยอะมาก จริงๆกระถางหนึ่งมีแค่สองต้นนะคะ มันแตกออกมา ดูดิรากมัน เราก็ต้องตัดออกเปลี่ยนออก ดูดิ แน่นหมดเลย เราจะเลือกเอาแต่ต้นสวยๆ ต้นไม่สวยเราก็ทิ้ง คนเก่าเราก็ตัดออก จะใส่เป็นสี่กระถางนะคะ เดี๋ยวจะตัดแต่งกิ่งก่อนค่ะ แล้วค่อยจะปลูก อันนี้คือดินและรากนะคะ ที่เราตัดทิ้ง อย่างนี้เราก็ตัดทิ้ง เราแต่งใหม่ แต่งให้มันมีรากนิดหน่อย แต่งประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะเอามาปลูก อันนี้ยังไม่มีดินนะ เดี๋ยวเอาดินเปลี่ยนดินใหม่ เราจะตัดรากให้มันเกือบออกหมด ให้มันประมาณนี้ค่ะ เปลี่ยนดินใหม่แล้วมันจะเกิดดีดี ได้เป็นสี่พอดี อันนี้เราก็ทิ้ง เวลามันเกิดมันเกิดเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ จริงใส่แค่ กระถางละต้นสองต้นพอ อันนี้มันไม่มีกระถางก็เลยเอาใส่นี่หมด อันนี้เราก็จะทิ้ง นี่ค่ะ เรา ตกแต่งรากและก็ใบเรียบร้อยแล้วค่ะ รากเราก็เหลือไว้ไม่ต้องเยอะนะคะ ส่วนที่มันยื่นมันยาวออกไปเราก็ตัดออก เราก็แบ่งเป็น 4กระถางจาก3กระถางค่ะ ก็มีทิ้งแล้วนะคะประมาณ 2-3 ต้น ตัวเก่าเราก็ดึงออก เดี๋ยว เอาใส่กระถางนะคะ เราก็มี4ต้น4กระถาง นี่ค่ะ ตัดรากประมาณนี้ แต่งใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ดิน ยังไม่ค่อยเต็มเดี๋ยวจะซื้อดินที่เป็นปุ๋ยลงมาใส่ ก็ได้4กระถางค่ะ มันปลูกง่ายค่ะต้นอันนี้ ติดง่ายด้วย ให้น้ำอาทิตย์ละครั้งค่ะ ได้4กระถาง สวยนะคะเป็นพืชที่ฟอกอากาศด้วย พอมันรากมันออกแล้วจะเอาเข้าไปไว้ห้องนอน ในห้องนอนก็มีอีกพืชหนึ่งค่ะ ที่ขยายออกมา ไม้ประดับ ก็ถือว่าโอเคนะคะบรรยากาศข้างนอกค่ะ ลมแรง อุณหภูมิไม่ได้เยอะนะคะแต่ว่า ลมทำให้มันหนาว ต้นไม้ก็เริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว อันนี้เป็นมุมในห้อง ครัวนะคะ ก็จะมีต้นไม้ประมาณเนี้ย อันนี้ในส่วนห้องนอนค่ะ วางให้มันฟอกอากาศ